Ay, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้เราจะมาพูดถึง Co-op Unit Jegan Type D Escort Type นะครับ เรามาดูกันนะครับผม ตัวนี้นะครับผมเป็น Co-op Unit สายฟื้นฟูนะครับ มาจากซีรีส์ Gundam Narrative นั่นเองนะครับผมมีชื่อว่า Jegan Type D Escort Type นะครับผม ก็ Escort Type นี่อันนี้มันแปลมาจาก เป็น Type สายคุ้มกันอะไรประมาณนี้นะครับมาเรามาดูกันนะครับผมพลังต่อสู้ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 5,600 นะครับ HP นะอยู่ที่ 33,000 นะครับโจมตี beam 200 นะครับโจมตีวัตถุก็ 200 นะป้องกัน beam 1,500 ป้องกันวัตถุ 1,400 นะครับ critical damage อยู่ที่ 14 นะความแม่นยำ 45 หลบหลีก 156 นะครับว่องไว 100 นั่นเองนะ ค่า status นี้นะครับเอาแบบพื้นๆก่อนนะเลเวลเต็ม max ค่า status แบบนี้นะครับผมก็บอกได้เลยว่ามันเน้นไปในเรื่องของ HP นะครับแล้วก็สายป้องกันนั่นเองนะครับตรงนี้เนาะอันนี้เห็นชัดเจนแล้วแล้วก็มีการเพิ่มเติมเข้ามาก็คือจะเป็นเรื่องของการหลบหลีกนะครับอันนี้ให้มาอยู่ที่ 156 นั่นเองนะ เรามาดู skill ของ Jegan Type D กันว่าเป็นยังไงนะครับผม skill แรกเป็นท่าไม้ตายหลักนะครับผมมีชื่อว่า 90 มม Shot Machine Gun นะครับ เงื่อนไขในการใช้งานนะก็คือว่า ทุก 2 ครั้งนะครับผมที่ mobile suit ถูกติดตั้งเนี่ยใช้ท่าไม้ตายนะครับตัวนี้จะออกมานั่นเองนะ โจมตีเดี่ยวแนวหน้านะครับธาตุวัตถุติดชะงัก mobile suit ที่ถูกติดตั้งนะครับจะมีการฝ่าวิกฤตฟื้นฟูนั่นเองนะ จำนวนในการฟื้นฟูของสถานะฝ่าวิกฤตนะครับจะอยู่ที่ 10% ต่อ 1 ชนิดนะครับแล้วก็จะฟื้นฟูให้ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับก็คือ 1 วินั่นแหละ แต่ในส่วนตรงนี้นะครับเขาเขียนว่า 9 วิอันนี้ผมชักจะไม่มั่นใจแล้วนะว่าเขาจะเด้งให้มาครั้งเดียวหรือว่าจะเด้งไม่ให้มา 9 ครั้งนะแต่ผมเดาว่าครั้งเดียวนั่นแหละนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าช่วงเวลาในการฟื้นฟูคือ 1 วินั่นเองนะ ต่อมาจะเป็นท่าไม้ตายรองนะครับมีชื่อว่าตั้งท่าป้องกันนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็จะมีเงื่อนไขนะครับเขียนว่า mobile suit ที่ถูกติดตั้งนะครับผมใช้ท่าไม้ตายนะ2 ครั้งนะครับอันนี้เขาจะออกมาให้โดยอัตโนมัตินั่นเองนะในเรื่องของท่าไม้ตายรองนะครับผมจะมีโอกาสมอบสถานะฝ่าวิกฤตฟื้นฟูให้กับ mobile suit ที่ถูกติดตั้งนั่นเองนะครับโอกาสแสดงผลคือ 100% อันนี้คือแสดงผลอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็จำนวนในการฟื้นฟูของฝ่าวิกฤตนะจะอยู่ที่ 5% ต่อ 1 ชนิดนะครับ ช่วงเวลาในการฟื้นฟูนะครับก็จะอยู่ที่ 1 วินั่นเองนะครับผมระยะเวลาในการแสดงผลคือ 5 วินะครับผม ต่อมาก็จะเป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับผมมีชื่อว่าสนับสนุนผสานนะครับขณะเริ่มต่อสู้ mobile suit ที่ถูกติดตั้งนะครับผมจะมีการเพิ่มค่าฟื้นฟู EN นั่นเองนะครับอัตราในการเพิ่มเนี่ยจะขึ้นมาอยู่ที่ 50% นะครับผมเป็นระยะเวลา 12 วิด้วยกันครับ ต่อมาเรามาดูค่า status สีเขียวกันบ้างนะครับผมสำหรับผู้เล่นท่านไหนที่จะเน้นนะครับเน้นในการอัพค่า status นะว่าเป็นยังไงนะครับผมกดมาปั๊บนะ อันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า มีบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดเลยนะครับเรามาดูกันนะครับผม HP เนี่ยของเก่านะจะอยู่ที่ 30,000 นะครับประมาณ 30,000 เนาะถ้าหากว่าเราเน้นไปอัพสีเขียวนะครับ HP เนี่ยจะปาเข้าไปอยู่ที่ 83,000 เลยนะครับมันขึ้นเพิ่มเข้ามาอยู่ 50,000 นะโจมตี beam นะครับผม 1,200 เลยนะแล้วก็โจมตีวัตถุก็ 1,200 นะครับอันนี้ไม่ค่อยจะแนะนำให้อัพสักเท่าไหร่เพราะว่า เจกันตัวนี้นะครับผมเป็นประเภทฟื้นฟูเนาะ เป็น Co-op Unit ฟื้นฟูนะครับผมมันก็ควรที่จะไปติดตั้งกับตัวที่เป็นประเภทฟื้นฟูนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมองในเรื่องของ status อื่นนะครับผมค่า status อย่างเช่นHP หรือว่าค่าป้องกันนะครับค่าป้องกันเนี่ย ในเรื่องของป้องกัน beam ป้องกันวัตถุนะครับผมอันนี้จะขึ้นมาให้อย่างละ 100% เลยนะครับถ้าหากว่าคุณจะอัพนะครับผมอันนี้ดีมากๆนะ ดูแล้วก็โอเคครับสมเหตุสมผลนะขึ้นมา 100% นะครับแต่ถ้าหากว่าคุณไม่ชอบใจคุณอยากไปอัพ status อื่นนะครับ status อื่นที่ผมมองแล้วมันว้าวนะครับ คือค่าความแม่นยำครับค่าความแม่นยำเนี่ยอันนี้จะขึ้นมาจากของเก่านะ 300% นะครับผมของเก่าอยู่ที่ประมาณ 45-50 นะครับ ส่วนสีเขียวเนี่ยขึ้นมาที่ 300 เลยนะครับผมถ้าหากว่าคุณต้องการความแม่นยำอันนี้ตอบโจทย์นะครับแต่ว่า mobile suit ประเภทฟื้นฟูนะครับผมจะเอาความแม่นยำไปทำไมถูกไหม เพราะฉะนั้นก็ไปที่หลบหลีกกับว่องไวครับ หลบหลีกอันนี้เห็นชัดมากนะขึ้นมา 400 นะครับผม ขึ้นมา 400 นะแล้วก็ว่องไวนี้อันนี้พีคสุดนะครับว่องไวนี่ซัดมาที่ 500 เลยนะครับเขาไม่ได้ขึ้นมาที่ 300% นะตรงนี้นะครับรู้สึกว่าจะ 350% ด้วยซ้ำนะครับผม เดี๋ยวเรากด มาดูของเก่านิดนึงนะ ปึ๊บนี่เห็นไหมของเก่านะครับค่าว่องไวเนี่ยมันจะอยู่ที่100นะครับผมแล้วก็หลบหลีกเนี่ย156นะบอกแล้วมันขึ้นมาเยอะมากนะครับนี่พอมาดูสีเขียวปั๊บเห็นไหมจาก100ขึ้นมา500นะครับผม อันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ mobile suit ประเภทสายฟื้นฟูที่มีการเคลื่อนไหวเชื่องช้านะครับอะไรประมาณนี้นะ ตรงนี้ก็สามารถช่วยได้นะครับ เรามาดูในเรื่องของ skill กันบ้างนะครับผมว่าเป็นยังไงนะสำหรับผู้เล่นที่มีความรู้สึกว่า ถ้าจะอัพค่า status ก็กลัวมันจะสุ่มเสี่ยงว่ามันจะไปสุ่มอัพค่า status ตัวอื่นนะครับเน้นอัพ skill ไปเลยอะไรอย่างนี้นะเรามาดูกันนะครับผมในท่าไม้ตายหลักนะครับ ในท่าไม้ตายหลักเนี่ยสิ่งที่มันเพิ่มเข้ามานะครับก็จะเป็นเรื่องของจำนวนในการฟื้นฟูนะจะเป็น 30% ต่อ 1 ชนิดนะครับผมแล้วก็จะมีระยะเวลาในการแสดงผลอยู่ที่ 15 วินะครับอันนี้ผม น่าจะเข้าใจว่าภายใน 15 วิเนี่ยเดี๋ยวมันจะฟื้นฟูให้ 1 ครั้งนะครับผม ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะแต่ไม่รู้ว่าเข้าใจผิดเข้าใจถูกนะครับถ้าหากว่าผู้เล่นท่านไหนเคยเจอนะก็ลองทักเข้ามาได้นะครับหรือว่าพิมพ์ในคอมเมนต์ข้างล่างใต้คลิปก็ได้นะครับผมว่าไอ้เขียนว่าช่วงเวลาฟื้นฟู1วิกับระยะเวลาแสดงผล15วิเนี่ยมันสัมพันธ์กันยังไงนะครับอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ก็ลองทักกันเข้ามาดูนะครับสำหรับผู้ที่รู้เนาะต่อมานะครับผมท่าไม้ตายรองนะครับในส่วนของตรงนี้ก็ มีการเพิ่มนะครับผมจำนวนในการฟื้นฟูคือ 15% ต่อ 1 ชนิดนะครับแล้วก็ช่วงเวลาในการฟื้นฟูอันนี้เหมือนเดิมนะคือ1วินะครับผมส่วนระยะเวลานะครับอันนี้ให้มาอยู่ที่10วิด้วยกันนะครับผมอันนี้ก็จะมีการเพิ่มเนาะ จำนวนในการฟื้นฟู15วิแล้วก็ระยะเวลาในการแสดงผลคือ10วินั่นเองนะครับต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับผมไม่ว่าคุณจะเอา unit ตัวนี้นะครับอยู่ในตัวหลักหรือว่าอยู่ในตัวรองก็แล้วแต่นะ skill ขณะเริ่มต่อสู้เนี่ยมันทำงานอยู่แล้วนะครับเรามาดูกันนะครับ skill ขณะเริ่มต่อสู้ ในส่วนของตรงนี้เปลี่ยนแปลงค่อนข้างน่าประทับใจนะครับผมค่อนข้างน่าจะประทับใจนะก็คือว่าอัตราในการฟื้นฟู EN นะครับของเก่าเนี่ยจะอยู่ที่ 50% นะครับตัวนี้เพิ่มเข้ามาเลยครับ 100% นะครับ นี่ไงเพิ่มให้มาเยอะมากนะครับเท่าตัวเลยนะแล้วก็ระยะเวลาในการแสดงผลนะครับของเก่าเนี่ยมันจะอยู่ที่12วินะครับของใหม่จะอยู่ที่30วิด้วยกันนะ อันนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะครับผม สรุปเลยนะครับผม JEGAN Type D Escort Type ตัวนี้นะครับผม Co-op Unit ฟื้นฟูตัวนี้นะถ้าหากคุณตัดสินใจไม่ได้นะครับว่าจะไปในทิศทางไหนดีนะครับอันนี้แนะนำว่าให้อัพ skill เลยครับ ยัด skill เข้าไปเต็ม10ไปเลยนะครับผมมันก็ work เหมือนกันนะตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมเชียร์ skill นะโดยเฉพาะ skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับถ้าหากว่าใครกดตัวนี้ได้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมขอให้มีความสุขกับเกมครับ